สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ มาอีกแล้วนะครับในช่วงที่แกะกล่องวัตถุมงคลนะฮะช่วงนี้มาแบบถี่ยิบเลยนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นความต้องการเป็นความปรารถนาของ เอฟ ซี นะฮะของพี่ๆน้องๆที่แจ้งความจำนงมาว่า จะขอบูชา รุ่นนี้พิมพ์นี้เนื้อนี้นะฮะถ้าพ่อพราหมณ์ไม่มีพ่อพราหมณ์ก็จะเป็นจะต้อง ไปติดต่อเช่าบูชามาจากทางวัดนะฮะก็มีมีมีทั้งวัดที่ท่านสนองงานเกี่ยวกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูดรวิรการจนธรรมซึ่งสามารถที่จะ เช่าบูชาได้ตลอดนะครับแต่ก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูง นะฮะก็ต้องบอกเลยราคาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะฮะแต่สำหรับพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ก็คิดว่าไม่สูงนะฮะสำหรับท่านที่ มีความศรัทธานะฮะเพราะว่าพระเครื่องของหลวงพ่อเล็กพระครูดรวิรการจนธรรมทุกๆรุ่นเนี่ยท่านสร้างไม่เยอะฮะท่านสร้างสร้างไม่เยอะจริงๆฮะสร้างอย่างมากก็ บางบางเนื้อก็เก้าสิบเก้าเหรียญมั่งตามจองมั่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญมั่ง สองพันห้าร้อย มั่งเหรียญละ สามพัน มั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าเหตุปัจจัยนะฮะแต่ว่าพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องแบบ พิเศษอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นเนื้อพิเศษนะฮะเป็นเนื้อพิเศษจริงๆก็คือ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆท่านถามมาท่านถามหามานะฮะแต่ว่าเนื้อนี้ค่อนข้างที่จะหายาก แล้วก็ ใน ตาม ตลาดสนามโดยทั่วไปเนี่ยบรรดาผู้ที่มีไว้ในครอบครองนะฮะตอนที่ทางวัดท่านเปิดให้จองนะพอทางวัดท่านเปิดให้จองก็ปรากฏว่าท่านที่มีทุนมีเงินมีรอนนะฮะ ก็ไปเช่าบูชามาไว้กันคนละมากองค์นะฮะด้วยกันนะฮะ สำหรับทีนี้พอท่านจะมีทุนมาเช่าจองเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนละฮะเพราะว่าท่านจองจองสมัยนู้น ตอนที่ใหม่ๆก็จองราคาวัดใช่ไหมฮะแต่พอมาราคาข้างนอกแล้วท่านก็ ก็คือก็จะต้องบวกเพื่อที่จะเป็นค่ากำไรเป็นค่าอะไรอยู่แล้วนะฮะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมนั้นเป็นเป็นหลักการปกติธรรมดานะฮะของหลักโดยทั่วๆไปนะฮะ เนื้อนี้เป็นเนื้อที่พ่อพราหมณ์มีความภาคภูมิใจอย่างมากแล้วก็ยอมที่จะควักกระเป๋า <laughs> ต้องบอกจริงๆครับว่า ราคาค่อนข้างสูงฮะ แต่แต่แต่ว่าเนื้อนี้ตอนตอนที่ราคาจองออกจากวัดนี่ก็หลักพันบาทนะครับผมหลักพันบาทนะฮะ ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะ ตอนนี้ ขนาดว่าติดต่อจากวัดที่สนองงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็กเองเนี่ย ราคา สองพัน อัพครับ ราคา สองพัน อัพครับ <laughs> นะฮะ นี่นะครับผม เนื้อ สมเด็จพ่อองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อ เขียวเหล็กไหล หน้ากากเงินครับผมนี่นะฮะ เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินเนี่ยเป็นเนื้อกรณีพิเศษ อีกหนึ่งเนื้อที่กรรมวิธีหรือกระบวนการสร้างหรือว่าวิธีการสร้างเนี่ยค่อนข้างที่จะ ที่จะมีความพิเศษอย่างมากฮะมีความพิเศษอย่างมากนะฮะเพราะว่า พระเดชพระคุณทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อทางวัดทางคณะผู้จัดสร้างเนี่ย ท่านจะต้องไปทำพิธีนะฮะที่ ถ้ำ ฮะอีกรอบหนึ่งหมายหมายถึงว่าก่อนที่จะมีพุทธาภิเษกใหญ่อะ ในขณะที่ท่านสร้างนะฮะเหรียญนี้เดิมเนี่ยเป็นเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะ เป็นเนื้อทองแดง แต่ว่าที่กลายสภาพเป็นเนื้อ เขียวอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นเนื้อเขียวๆอย่างเงี้ยนะฮะหน้ากากเงินนะครับ ก็เนื่องจากว่าทางวัดทางคณะผู้จัดสร้างเนี่ยท่าน ได้นำเหรียญเนี้ยไปบวงสรวงขออนุญาตนะฮะที่ ถ้ำ แร่เหล็กไหลนะฮะ บ่อเป็นบ่อแร่เหล็กไหลนะฮะซึ่งอยู่ในที่หนึ่งในจังหวัดนครปฐมแต่ท่าน ไม่บอก สถานที่มานะฮะเนื่องจากว่ากลัวญาติโยมจะไปแล้วมันจะทำให้ ทัศนียภาพหรือจะทำให้เกิดความเสียหาย กับบ่อบ่อไอแร่เหล็กไหลนี้ได้นะฮะ พอแช่ไว้สามวันก็ปรากฏว่าออกมาเป็นเนื้อ เขียว เป็นเนื้อออกเขียวติดที่องค์พระนะก็เลยชื่อว่าเนื้อเขียวเหล็กไหล หน้ากากเงินครับผมนี่นะฮะ ชื่อว่าเนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินก็ที่มาที่ไปก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมนะฮะประทับนั่ง บนบัลลังก์บัวนะฮะ แล้วก็ปางพระนิพพานนะฮะพระพักตร์ยิ้มนะฮะ แล้วก็ด้านข้างขอบเหรียญนี่ก็จะเป็น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าที่อักขระจารโดยอักษรขอมนะครับผม ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ตรงกลางฮะจะเป็นพระคาถา อ่ายันเหรียญยันจะจะเป็นยันเกราะเพชรนะฮะด้านข้างจะเป็นพระคาถาเงินล้านนะครับผม แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเขียนว่าพระครูดรวิลาการจนธรรมนะฮะ หลวงพ่อเล็กพุทธาภิเษกเองนะครับพุทธาภิเษกเมื่อ วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ ในตลอดทั้งสามวันสามคืนมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมพุทธาภิเษกให้แต่เพียง พระองค์เดียว พุทธานุภาพหาประมาณไม่ได้ นะฮะพุทธคุณ หาประมาณไม่ได้นะฮะแล้วแต่ว่าเราจะอาราธนานิมนต์อัญเชิญพระพุทธองค์ท่านเลยนะครับผม นะฮะเป็นที่สุดยอดของสุดยอดนะฮะก็คือเหรียญรุ่นนี้นะฮะเป็นเนื้อเขียวเหล็กไหลนะครับผม เนื้อเขียวเหล็กไหลเพราะพราหมณ์เองจะมีความภาคภูมิใจมากกับกับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เนื้อนี้นะครับผม <laughs> เพราะว่า เอ่อหายากนะฮะแล้วก็ราคาบอกไว้เลยว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ แต่สำหรับพ่อพราหมณ์พ่อพราหมณ์ว่าไม่สูงฮะ ถ้าถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับจำนวนการสร้างเทียบกับองค์ประกอบเทียบกับค่านิยมแล้วเทียบกับพุทธคุณนะฮะทุกอย่างเนี่ย ราคา ไม่สูงฮะราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับผมถ้าเกิดท่านใดอยากจะมีไว้ในครอบครองสักหนึ่งองค์ในชีวิตซึ่งหายากแล้วครับ แล้วราคาตาม สนามพระสากลโดยทั่วไปขนาดออกมาจากวัดนะฮะที่ถวายงานแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ สองพัน อัพ เลยนะครับ นะครับ เหรียญสมเด็จพระองค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์เนื้อเขียวเหล็กไหลหน้ากากเงินนะฮะสวัสดีครับผมแอดไลน์มาสอบถามได้ครับเมธแปดแปดสี่เจ็ดนะฮะตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ดนะครับผมสวัสดีครับ